เอา ไปที่ NTD นี่ครับ Cancel Animation ฟัน เฮ้ยโดนนิดหน่อยครับ
戦闘継続に問題なし。
ไป NTD ฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กับอีกเช่นเคยก็นี้นั่นมาอยู่กับ Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 นะครับผม <laughs> วันนี้นั่นผมว่าจะเอายูนิคอร์นไปเล่นนะฮะพอดีว่าไปแต่งสีมาใหม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมแต่งสีแบบไหนไปแล้วกันนะ ผมเลยว่าจะลองไปเล่นซะหน่อยเพิ่มความน่ายิงขึ้น 300% นะผมนี่ ยูนิคอร์นสีชมพู <laughs> แต่งสีแบบเท่ๆหรอไม่แต่งสีแบบคนตีชาวบ้านเนี่ยใช่ นี่ฮะ ผมก็ไปลองแต่งมานะแล้วไม่คิดว่า แหมสีแม่งโคตรน่ายิงเลย <laughs> ก็เลยดูซิว่าแต่งสีแบบเนี้ยคนเขาจะสนใจมากขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป test กันนะครับผม แต่งสีแบบกวนประสาทชาวบ้านครับ <laughs> หุ่นไม่ค่อยฟุ้งฟิ้งเลย <laughs> โอเคฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวสเปคคร่าวๆของยูนิคอร์นก็คือ ชื่อรหัสเนี่ยก็คือ RX0 นะฮะมันเป็นหนึ่งในซีรีส์ยูนิคอร์นกันดั้มนะฮะมันซีรีส์ยูนิคอร์นเนี่ยมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันก็จะมียูนิคอร์นแบนชีแล้วก็เฟนิกซ์นะครับผมอาวุธหลักของเขาที่ใช้ก็คือนี่ฮะ B Magnum นะครับผมเป็นปืนต้องชาร์จยิงนะฮะแต่ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ 0.8 วินาทีนะครับผม ถือว่าไวมากนะฮะยิงไป damage อยู่ที่ 3,600 นะฮะถ้าโดนทีก็ติด stun แน่นอนครับมันเป็นปืนที่ทำ stun ค่อนข้างจะสูงครับผมมีกระสุนอยู่ทั้งหมด5นัดใน magazine นะฮะแล้วก็อาวุธเสริมนะครับผมอาวุธเสริมก็จะมีนี่ฮะกระสุนวอลแคนกระสุนวอลแคนเนี่ย damage อยู่นัดละ150นะครับผม มีกระสุนอยู่ทั้งหมด40นัดนะฮะ แล้วก็อาวุธชิ้นที่3ของผมก็จะเป็นบาซูก้านะครับผมบาซูก้าก็ใช้ทำ stun ได้แต่มันเปอร์เซ็นต์ทำ stun มัน 50-50 ครับผมบางทีก็ stun บ้างบางทีก็ไม่ stun นะแล้วแต่ดวงครับแล้วแต่จุดที่ยิงด้วยถ้ายิงตรงตัวเปอร์เซ็นต์ stun จะเยอะหน่อยแต่ถ้ายิงตรงขามันจะอาจจะไม่ค่อย stun เท่าไหร่นะฮะแล้วก็อาวุธที่4ครับเป็น Beam Saber นะครับผมก็แน่นอนว่ายูนิคอร์นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาก็ใช้ Beam Magnum แล้วก็ตามด้วย Beam Saber นะผมแต่ผมว่าจะเล่นเป็นสาย support นะฮะคือจะ Beam Magnum แล้วก็เอาปืนกลยิงแล้วก็ค่อยบาซูก้าครับโอ้ยประชิดผมจะใช้ตอนยามจำเป็นจริงๆนะผมจะไม่ค่อยเอาไปใช้ถ้าเล่นยูนิคอร์นแล้วนะพวกอุปกรณ์การแต่งนี่ผมเน้นไปเรื่องของความถึกนะฮะ แล้วก็เน้นเรื่องของ damage ด้วยผมจะให้ ค่าแรง strength มันค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับ อยากให้มันยิงแรงๆอะเนาะโอเคเราไปลองเลยดีกว่านะครับผมดูซิว่ามีห้องหรือเปล่านะฮะใน raid match ครับผมมีก็กดไปเลยฮะอย่าไปแคร์ครับผมนี่ยูนิคอร์นสีชมพูผมแต่งสีไว้สีอื่นเยอะนะแต่นี้ประเด็นคือมันไม่
出撃準備を開始してください。
save ให้เลยผมมาเซ็งคนอื่นเขาแต่งอะไรนะแต่งเป็นแบนชีใช่ไหมไม่ผมแต่งอะเอาแบบคนตีชาวบ้านเลยแหละ
出撃申請を受理します。出撃準備を開始してください。
แต่เห็นแล้วแบบโอ้โหไม่โคตรน่ายิงเลยไม่ต้องโดนสักทีแต่งสีล่อตีชิบหาย เออ โอเค เจอห้องนะครับผม เรื่องแพ้ชนะผมจะไม่สนนะฮะ เน้นเอากวนประสาทชาวบ้านเป็นพอ ถ้าเกิดคลิปมาสนุกผมก็จะลงเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปแคร์นะฮะ
を行ってください。
เล่นให้สนุกครับผมอย่าเล่นให้มันเครียด เครียดที่ไหนดูหุ่นผมซะก่อน เห็นแล้วแบบเพื่อนจะเครียดแทน เนี่ยหุ่นแม่งโคตรสีชมพูเลย เห็นแล้วแบบเพื่อนนี่เครียดแทนเนอะ <laughs> เนี่ยเอาจริงแบชีผมก็แต่งไว้นะสีอะแต่นี่สีมันไม่มาไง เนี่ยผมแล้วโคตรเซ็งเลยอะ เนี่ยผมแต่งไว้3 ช่องเลยนะ แต่นี่หุ่น ไอสีที่มันแต่งมามันไม่ save ให้บันไดมันเป็นบ้าอะไรเนี่ย <laughs> save แล้ว ไอ้กดแต่งสีไปแล้วมันไม่ save ให้เนี่ยผมแล้วโคตรเซ็ง อ๋อโอเคหุ่นแดง2ฟ้า2เหลือง1นะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะคอย cover หุ่นเหลืองของเพื่อนนะ เดี๋ยวผมน่าจะคอย cover ให้ครับ เพราะว่าไอ้หุ่นเหลืองเนี่ยมันต้องการการ cover ครับผม เพราะฉะนั้นผมจะเน้น protect เพื่อนเป็นหลักนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่าฝั่งตรงข้ามมาหุ่นสี ที่เยอะเปล่า ถ้าหุ่นสีฟ้าเยอะผมจะ protect เพื่อน ให้เพื่อนมี space ในการช่วย support ให้นะ โอเค เราก็กดไปแล้วยูนิคอร์นสีชมพู <laughs> เออ แล้วสีเป็นคนสะท้อนแสงเลยรอตีชิบหาย แบบโอ้สีชมพูมันแยงตา ต้องโดนสักที เฮ้ยเพื่อนเราเปลี่ยนเป็นดีโอนะครับผม แต่ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าดีโอมันเป็นหุ่นฟ้าสายระยะประชิดอยู่แล้วอะ รออีกคนนึงนะ
それでは
โอเคพร้อมแล้วครับผม
戦場へ移動します。
สีโคตรแสบตา พูดเลย <laughs> มา เดี๋ยวมาดูกันนะฮะมาแล้วครับผม
モビルスーツ隊の皆さん、
มาดูโชว์พลังฟงฟิง
順次発進をお願いします。
โอ้โห สีเป็นโคตรแจ๊ดเลย <laughs> สีโคตรแสบตา โอ้โห นี่ดู ความสะท้อนแสงสีชมพูนี่มันคืออะไรกัน อีฝั่งเห็นแล้วแบบ ต้องโดนสักที สีแม่งโคตรแบบฟุ้งฟิ้งเกิน <laughs> คนอื่นก็แต่งกับสีเท่ๆ ผมเหรอ แต่งสีแบบกวนตีนกวนตีน เออ <laughs> มา
作戦スタートです。
รอก่อนนะ นี่ โอ้โหแม่งโคตรสะท้อนแสงอะโคตรล่อตีนเลย <laughs> เฮ้ยเพื่อน ดูสีเราสีเราเด่นใช่ไหมล่ะ โอ้เปิด APD นี่น่าจะโคตรแบบแสบตาผมพูดเลย เฮีย
中継地点の制圧確認。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอยึดฐานก่อนนะครับ
中継地点を敵に確保されました。
เดี๋ยวขอยึดฐานก่อน ไปเลยไปเลยรีบยึดรีบยึดโอเคฮะกำลังยึดอยู่
中継地点の制圧確認。
ยึด โอเคมา ยึดเรียบร้อยนะฮะ
中継地点を敵に確保されました。
มีคนลงไปข้างล่าง ปุ๊บ ปุ๊บกี้อะไรเฉียวมาแป๊บแป๊บไปเลยฮะเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า เฮ้ย
味方が敵モビルスーツ撃破。
อ่ะยำตัวนี้ก่อนครับ เรียบร้อย สตันครับ โอ๊ย
損傷軽
ปุ๊บ
戦闘継続に問題なし。敵モビルスーツ撃破。
ยิง ยำเรียบร้อยแต่ครับผม ล้ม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 
中継地点制圧確認。
หนีไปไหนหนีไปไหน
中継地点敵に確保されました。
อย่าหนีอย่าหนี โอ้ไม่ทัน
砲撃が来ます。
เฮ้ยยูนิคอร์นสีเหลือง
味方機が撃破されました。
เอ้ยพ่อหนุ่ม เอา เขาทำอะไรอ่ะ โอเคร่วงอุ้ยโลโล
味方が敵モビルスーツ撃破。
ฟัน อุ้ย ลุมตีครับยัดไป
攻撃し、味方機が撃破されました。損傷増加、
ยัดครับ
慎重に。後方部隊から支援砲撃が来ます。
ทุบฟัน
撃破されました。
ฟัน
攻撃終了です。支援砲撃。
สับยิง
敵モビルスーツ撃破。
เรียบร้อย เฮ้ย เอา ไปที่ NTD นี่ครับ Cancel Animation
敵モビルスーツ撃破。
ฟัน ฟันฟัน เรียบร้อยครับ ผมสวนทัน
そのモビルスーツはもう持ちません。脱出してください。攻撃支援が実施されます。危険エリアから離脱してください。
สวนได้อยู่ครับ ยิง สตันสตัน
後方部隊
ยิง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 ต่อไปครับเรียบร้อย
支援砲撃が来ます。敵モビルスーツ撃破。攻撃終了です。支援砲撃の効果あり。
reload ครับ กระสุนผมหมดแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน
一気に攻めましょう。
ล่าถอยล่าถอย retreat retreat เฮียซ่อมหุ่นแป๊บหนึ่งครับ
拠点に爆弾が仕掛けられました。
เพราะว่าการเปิด NTD เนี่ยมันค่อนข้างจะไอ้นี่นะฮะค่อนข้างจะเปลือง
攻撃が来ます。
ไอ้นี่อยู่นะเปลืองเลือดครับ
中継地点制圧確認。
ว้าวโอ้โหเอ้าเขาเล็ง ไอ้นี่ใส่ผมเหรอ
味方が敵モビルスーツ撃破。
ไอ้หุ่นเราระเบิดนะ <laughs> โอ้นึกว่าลงตัวเพื่อนเอ้าลงตัวผมเหรอ
再出撃の場所と方法を選択してください。
โอเคเดี๋ยวผมเกิดไปนี่ก่อนนะฮะไป
出撃お願いします。味方が爆弾を解除中。
โอเคเพื่อนเราน่าจะนี่กู้อยู่ครับ
拠点の爆弾撤去を確認。
สวยครับ รอหุ่นเรานะ โอเคหุ่นเรา ยินดีครับโอ้โหทำไมไปเกิดใจไกลจังวะ <laughs> โอเคเราเกิดแล้วผม
撃破されました。
ยูคอสีภูเรา standby เรียบร้อย โอเครีบไปหาเพื่อนครับรีบไปสมทบ นี่ยัดครับ
味方が撃破されました。攻撃が来ます。
อย่า ฟัน อุ้ย
損傷軽微、戦闘継続に問題なし。敵モビルスーツ撃破。
ฟัน ฟันเรียบร้อย เปิด ATD ก่อนไหมเปิด AT ก่อนครับ
特殊効果。
โอ้ย เรียบร้อย
なんだか調子いいみたいです。
กิบเล่
戦況で味方が敵モビルスーツ撃破、
ยิงฮะยิง
攻撃支援が実施されます。危険エリアから離脱してください。後方部隊から支援砲撃が来ます。
ฟันฟันฟัน ลำ ยิงฮะ
攻撃終了です。支援砲撃に効果あり。
ปืนเราโหลดอยู่ครับ
一気に攻めましょう。
ทุบหลบ เรียบร้อยพลาดแล้วพลาดแล้วพ่อหนุ่ม
敵モビルスーツ撃破。
เฮีย เรียบร้อยระเบิด reload ครับ reload ให้หมดเลยเพราะว่าปืนเราจะหมดแล้ว
中継地点の制圧確認。
เฮ้ยนี่หลบทันหลบทัน ไปที เวกเรียบร้อยครับมาได้เลือดเพิ่ม อย่าจะเนียนไปวางระเบิดเหรอพ่อหนุ่มอย่าไม่ได้ไม่ได้
損傷増加。
โอ๊ย
慎重に。拠点に爆弾が仕掛けられました。
วิ่งหลบก่อน ยิงหลบก่อนฮะ ฟัน
戦残り時間2 分です。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
ฟันฟัน โอ้ย
そのモビルスーツはもう持ちません。脱出してください。
โอ้ย ฟัน ฟันฟัน โอ้ย
味方が敵モビルスーツ撃破。モビルスーツ
ยิงหลบ ไม่ไหวครับ เพื่อนศัตรูบุกฐานแล้วพ่อหนุ่มทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้ผมก็ยิงไม่น้อยนะเนี่ย พลังสีชมพูเรา
ターミナルの爆弾設置に成功。
โอเคเดี๋ยวผมรีบไปกู้ระเบิดทันป่าวะ
味方機が撃破されました。中継地点の制圧確認。
16 วิอ่ะ รีบเกิดครับรีบเกิด
出撃お願いします。
ไม่ทันแล้วเนี่ย10วิอ่ะ มันกู้ระเบิดใช้เวลาอยู่ครับ โอ้นี่ไงไม่ทันครับ เหมือนจะแพ้นะตอนนี้เพื่อนเราไม่ดูฐานเลยเนี่ยแต้มนำ ตอนนี้เหมือนจะแพ้แต่ไม่เป็นไร
作戦残り時間1分です。
เพื่อน
諦めないで。
ทำอะไรวางระเบิดใช่ไหมถ้าจะวางก็ต้องรีบวางหน่อย โดนบุกฐานขนาดเนี้ยลำบากน่า เฮ้ยได้อยู่ครับเพื่อนเราวางระเบิดทันอยู่แต้มกลับมาพิสถานการณ์ได้อยู่นะฮะถ้าเกิดเพื่อนเรากันได้
味方機が撃破されました。
เราจะเกิดไปเพื่อถ่วงเวลานะฮะ
出撃お願いします。
โอเครีบไปครับ ถ่วงเวลาไว้ครับ ถ่วงเวลาไว้ฮะ
敵拠点の破壊工作に成功です。
เรียบร้อย ฟันครับ เฮ้ยโดนนิดหน่อยครับ
戦闘継続に問題なし。
เปิด AT
特殊行動発動。敵モビルスーツ
ซื้อเวลาครับ โอเคเพื่อนเรามาช่วยแล้ว
味方敵モビルスーツ撃破。損傷増加。慎重に。
ยิงฮะ ยิงครับ ยิง ได้อยู่
終了。
ได้อยู่ นี่ซื้อเวลาเพื่อนได้อยู่
我々の勝利です。
นี่พลังยูนิคอร์นสีชมพู แม่งเอ้ย ได้เหรอวะ สีแม่งโคตรล่อตีนเลย คุณผู้ชมเห็นป่ะ คือศัตรูไม่สนใจคนเพื่อนเลยมันยิงแต่ผมเนี่ย ยูนิคอร์นสีชมพู โอเคฮะเป็นไงบ้างครับผมกับ Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 นะฮะ พลังยูนิคอร์นสีชมพูเนี่ย บวกยับยับผมพูดเลย นี่ผมพอจะรู้พลิกแพลงสถานการณ์ได้อยู่ว่าควรจะใช้ NTD ตอนไหนนะ คือ NTD คนส่วนใหญ่เขาจะเปิดพร่ำเพรื่อใช่ไหมแต่ผมไม่ครับผมจะเปิดไว้ใช้ตอนสถานการณ์คับขันจริงๆอ่ะอย่างเช่นว่าศัตรูมันจะมารุมกระทืบเราเนี่ยเราก็ใช้พลังของ เขาเรียกว่าผมเรียกมันว่า i-frame ฮะคือพลังอมตะเนาะ พลัง i-frame เนี่ยมันจะให้เราเป็นอมตะประมาณแป๊บหนึ่งครับตอนช่วงเวลาเราเปิดเนี่ยเปิด NTD อ่ะ มันจะเป็นอมตะอยู่ช่วงนั้นน่ะคือ damage มันเป็นศูนย์ครับโดนยิงไม่เข้าไม่ stun แล้วก็เลือดไม่ลด ศัตรูเห็นว่าศัตรูเข้ามารุม2ตัวผม2ตัว ตอนช่วงแรกๆมั่งผมกดเปิด NTD ปุ๊บ ฟันไม่เข้า damage เป็นศูนย์แล้วผมสวนกลับไปเรียบร้อย <laughs> มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะว่าหุ่นเราอ่ะมันจะควรจะใช้ตอนไหน คือผมก็ไม่ใช้พร่ำเพรื่อนะใช้พร่ำเพรื่อมันถึงแม้ว่ามันเท่ก็จริงฮะ ผมก็ชอบเปิดร่างเขียวมันเท่มันถึก แต่ทีนี้ว่าผมก็เอาไปใช้ตอนยามคับขันนะซะมากกว่านะแล้วแต่สถานการณ์ครับ ถ้าเกิดแต้มเราเป็นต่อเงี้ยผมก็จะเล่นอาจจะเล่นได้บ้างติดเล่นนิดหน่อย แต่ถ้าสถานการณ์มันยังไม่ค่อยสู้ดีผมก็จะไม่โยนเกมอะเนาะเพราะว่าเปิดไปมันก็เหมือนเป็นการลดเรื่องของเราไปตัวด้วยก็ต้องดูสถานการณ์นิดนึง ก่อนจากลากันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาก่อนนะฮะ มีเหรียญอยู่พอดี ผมจะเป็นคนที่ไม่เปิดแบบทีละ ผมจะเป็นคนไม่เปิดการันตีนะ ผมจะค่อยๆเปิดไปเรื่อยออกก็ออกไม่ออกก็ช่างมันนะ เพราะว่าเปิดทีเดียวมันไม่ออกแล้วมันรู้สึกเสียดายอะรู้สึกเซ็งอะ ผมก็เลยเปิดไปเลยกันออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออก <laughs> เปิดได้2ทีนะ เราก็เปิดเลยครับผม อย่าไปแคร์นะฮะ มาออกมาไหม4ดาว ไม่ออกนะฮะ ได้ปืนมา โอเค อ๋อตัวนี้ผมมีอยู่ ใช้ได้ โอเค เปิดต่อครับ อีกทีหนึ่ง อย่าไปแคร์นะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่แคร์อยู่แล้วว่าจะออก3ดาว4ดาว2ดาว มีเหรียญให้เปิดก็เปิดฮะ ผมเองก็เป็นคนไม่ได้ ยึดติดกับหุ่นขนาดนั้น ก็เกลือเหมือนเดิมนะฮะ ได้ตอม high speed มา เลเวล4เลยนะฮะ ขอเท่าไหร่ขอ500ขอสูงเนี่ย เคเก็บไว้ได้เลยกันฮะ <laughs> ได้มาซ้ำโดยประเด็น โอเค วันนี้ก็ไว้เท่านี้กันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะ วันนี้ผม HighQuiet ขอไปก่อนนะ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมอ้อแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะ แล้วก็ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe ให้ผมมีผู้ติดตามครบ ถึง 1,000 คนด้วยฮะ ผมก็จะได้เป็นสมาชิกยูทูบเบอร์เอ้ย YouTube อย่างเดียวอย่างเป็นทางการสิ YouTube Partner ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ <laughs> พูดผิด เป็นสมาชิก YouTube Partner อย่างเป็นทางการนะอันนี้ผมก็จะได้สามารถสร้างรายได้จากช่อง YouTube ได้ ขอความกรุณาด้วยครับผม โอเค อันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ